นี่นะครับ พอดีว่าได้รอกมาใหม่นะครับ อันนี้ ซื้อจาก น้าใน เฟซบุ๊กนะครับ เป็น รอกนี่เลยนะครับ ยี่ห้อนี้เลยนะครับ นี่ครับสเปคนะครับ สเปคก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นรอกนะครับ 6.1 นะครับ น้ำหนักเขาอยู่ที่ 175 กรัมนะครับ แล้วก็ 3 ลูกปืนนะครับ สปูลเป็นสปูลตื้นนะครับ ผมเห็นว่ามันเป็นรอกเล็กนะครับ แล้วก็สปูลตื้นเลยสนใจครับ โอเค อ่ะ ในกล่องก็จะมีนะครับ จะเปิดให้ดูเลยนะครับ เป็นรอกนะครับ มีรอก มี ไดแกรมนะครับ ไดแกรม มีแค่นี้นะครับ ในกล่องไม่มีอะไรละนะครับ ก็ เป็นเขาบอกว่าเป็นเบอร์ 800 นะครับ ก็โอเคนะครับ เป็นสปูลตื้นนะครับ เป็นสปูลตื้นนะครับ ก็ เดี๋ยวลองหมุนดูนะครับ อันนี้ผม ลองหมุนดูแล้วนะ ก็ลื่นใช้ได้อยู่นะครับ น้ำหนักก็ ค่อนข้างที่จะ มีน้ำหนักหน่อยนะครับ ก็น่าจะ มันไม่มีผมไม่มีกิโลเนาะ ก็น่าจะตามสเปคเขานะครับ 175 กรัมนะครับ สเปคเขาระบุไว้ 3 ลูกปืนเนาะ แต่ที่ผมสนใจก็คือเนี่ย สปูลตื้นนะครับ ตื้นจริงๆนะ เนี่ยดูดิ สปูลตื้นนะครับ เขาก็บอกว่าเนี่ยใส่สายขนาด 0.14 นะครับ ก็น่าจะประมาณ PE 4 เอ้ย PE 0.4 นะครับ ได้ประมาณ 140 เมตรนะครับ ถ้าขนาด ไดมิเตอร์ 0.16 จะใส่ได้ 110 เมตร นะครับ ในนี้ก็บอกว่า รอบ 6.1 นะครับ ก็ผมสนใจหลายๆอย่างนะครับ รวมถึงรอบมันด้วยนะครับ รอบมันค่อนข้างที่จะสูงนะ 6.1 นะครับ ปกติผมเคยเจอแค่รอบ 5 เองนะครับ ซึ่งรอกตัวนี้มันก็รอบ 6.1 นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปลองดูตรงแขนนะ มีลูกปืนหรือเปล่านะครับ แล้วก็ เบรกนะครับ เดี๋ยวผมว่าเบรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องไปทาจาระบีนิดนึงนะ ผมชอบแบบ ลื่นๆนิดนึงนะครับ ส่วน เนี่ยแขนก็ทำมาสวยนะ เนี่ยไอตัวไกวมานะครับ เห็นปะมีเจาะรูด้วยนะ เนี่ยเห็นปะ โดยรวมก็โอเคนะเนี่ยไอ้ตรงขามันก็จะมีตรงนี้ด้วยนะ โดยรวมก็โอเคอยู่นะผมว่าโอเคอยู่นะครับ ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้ผมจะไป test นะครับ ถ้าตื่นทันนะผมจะไป test น้ำไหลนะเดี๋ยวนะครับตัวนี้500 บาทนะครับ500 บาท เดี๋ยวผมจะลองใส่สายดูนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปลอง test ตอนเช้าดูนะครับถ้าตื่นทันนะครับเดี๋ยวจะไปลอง test น้ำไหลดูนะครับว่ามันประสิทธิภาพมันเป็นยังไงนะแต่ผมว่าโอเคนะ สำหรับโดยรวมนะครับโอเค
สวัสดีนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับกบลุยเดี่ยวนะครับ สำหรับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ เวลาตอนนี้ 7 โมงนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ขุนด่านปราการชลนะครับ ก็ อย่างที่บอกไปนะครับ <coughs> ตื่นทันนะครับ ตื่นทัน ตื่นมา 5:30 นะครับกว่าจะมาถึงก็ ใช้เวลาประมาณหนึ่งนะครับ ก็ขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับ ก็ตอนนี้มาอยู่ที่สันเขื่อนนะ สันเขื่อนขุนด่านนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลอง รอกนะครับที่เพิ่งซื้อมานะครับ ราคารอกตัวนี้500 บาทนะครับ500 บาท น่าจะ500 บาทรวมส่งด้วยนะครับก็ไปซื้อจากน้าใน Facebook มานะครับ ก็ผมก็ไปใส่สายมาแล้วนะไอ้นี่น่าจะเป็นสาย PE 0.4 อ่ะนะครับแต่เป็นของจีนนะมวลละ100นะครับเนี่ย นะครับก็ การเรียงสายนะก็โอเคอยู่นะครับก็ เสมอนะเนี่ยก็เป็น เรียงมาก็เป็นแนวตรงอย่างนี้เลยนะครับ ก็เป็น มันเป็นรอก spool ตื้นนะครับเบอร์800 spool ตื้นนะครับสเปคก็อย่างที่บอกไปนะครับก็3ลูกปืนนะครับแล้วก็รอบ 6.1 นะครับ <coughs> อ่ะอันนี้ผมใส่มากับคันไอ้นี่นะ ไม่ได้ใช้นานแล้วเนี่ยคาดิฟนะครับแต่ว่าเป็นคาดิฟที่หักนะผมเอามาบิวใหม่เนี่ยใส่ไพโซลิดนะครับ เอามาบิวใหม่นะครับบิวเองนะครับเนี่ยวางไกด์วางอะไรมั่วๆนะครับ คันก็ค่อนข้างที่จะอ่อนนะ ก็วันนี้จะมาตกแบบ พวก หนอนอาจินะครับ ตกกระสูบ ปลาที่จะตกในวันนี้ก็คือกระสูบนะครับ เวลาปรับเบรกปรับอะไรมันก็ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ในระดับ ราคาของเขานะครับ โอเค อ่ะ อันนี้ต่อช็อคมาด้วยนะครับช็อคหน้าก็จะสายเล็กๆอ่ะนะครับ เนี่ยผมใช้ช็อคตัวนี้นะเนี่ย ยี่ห้อเนี้ยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นฟลูโรคาร์บอนแท้หรือเปล่านะครับ ส่วนเหยื่อ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นหนอนอาจิก่อนนะครับ หนอนอาจิหนอนอาจิ เอาเป็นตัวนี้นะ เนี่ยของนักกล้วยนะครับมีตัวเดียวเอง เดี๋ยวตัวเดียวนะครับก็ใช้กับหัวจิก หัวจิก หัวจิกเบาๆหน่อยนะครับ เอาตัวนี้แล้วกันเนี่ยหัวจิก น่าจะไม่ถึงกรัมนะตัวนี้นะ โอ้โหหมาเพียบเลยนะครับ หมาเยอะเลยนะ ลองตัวเดียวนะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับ โอเค ก็เกี่ยวกิฟนี่ทำกิฟไปแล้วนะ คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับวันนี้ ไม่รู้ว่าจะเยอะหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็ปิดนะไม่ให้เข้านะครับ <coughs> เนี่ยจะลงไปทางนี้นะครับ <coughs> ลงเลย ลงได้อยู่นะครับ ทางไม่ค่อยลื่นนะครับ วันนี้เขื่อนเขาปล่อยน้ำค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ผมไปดูเส้นอื่นมานี่น้ำแห้งหมดเลยนะครับ น้ำแห้งหมดเลยนะครับวังตะไคร้นางรองนี่น้ำแห้งหมดเลย ก็จะมีเส้นนี้เล่นได้ มีคนมาแล้วนะครับ โอเคนะเดี๋ยว ลองดูกันนะครับว่าวันนี้ จะรอดไหมนะครับ ก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับ ไม่ได้มานานมากเลยนะครับสำหรับ ขุนด่านนะ โอเค อ่ะมาลองดูกันนะครับ เดี๋ยวลองตรงนี้ก่อนนะเนี่ยน้ำตรงนี้นะ สวยนะหมายสวยผมไม่รู้ว่า มีตัวหรือเปล่านะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่านะครับ ไม่ได้มานานแล้วนะ ถ้าไม่มีน่าจะต้องย้ายนะ นี่ลึกอยู่ โอ้ยหนาวนะหนาวหนาวหนาว ขึ้นทางนี้ดีกว่านะ หนาว เนี่ยตรงนู้นนะน่าจะพอมีแบบ ตรงนี้เขาก่อสร้างนะครับเนี่ย <coughs> ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีตัวหรือเปล่านะครับ แรงแบบนี้หาตัวยาก นะครับ ตีริมดูนะ แต่สวยนะน้ำสวย นู่นนะถ่ายน้ำนะสวยไอ้ตรงนี้เดินได้ เพราะว่าเขาเพิ่งทำ <laughs> แต่ก่อนไม่มีนะเดินยากนะครับ นี่เขาทำ ต้อนรับนักท่องเที่ยวอ่ะ ตรงนี้น้ำแรงไม่น่ามีตัว นู่น นะครับไอ้ท้ายน้ำ แต่ไม่รู้ว่าโดน ใครเอาไปหรือยังนะ น้ำแรงนะครับ น่าจะ งานยากแล้วนะครับวันนี้ งานยากแล้ว ถ้ามาแนวนี้นี่งานยากแน่นอน คือหาตัวยากนะครับ น้ำแรงนะเดี๋ยวคิดหมายก่อนนะ ไปหมายไหนดี น้ำมันแรงนะ ตรงนี้มันสวยนะขอบๆเนี่ยมันสวย ไม่มีตัวอะไร นี่ 7:15 นะครับ ถ้าว่าฝั่งนี้ไม่มีตัวนี้ฝั่งนู้นก็ผมคิดว่าก็น่าจะไม่มี นะครับ มีไล่มากัดอยู่ มีไล่มากัดอยู่ตัวเล็ก เอาแต้มก่อน ตีเข้ามุมนู้นนะแล้วก็ลาก โอเคไม่มี มันมีไล่อยู่นะเนี่ยตี ไปเข้ามุมเนี้ยลากมามันตามมา เดี๋ยวมาลองหมายนี้ดูนะครับ เดี๋ยวแวะหมายนี้ก่อน เอาหมายนู่นนะครับ ไอ้น้ำที่ไหลอยู่นู่นนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะ <laughs> แม่อยู่ไหนล่ะเนี่ย ไอ้ลูกหมาเอ้ย ไอ้ลูกหมาเอ้ย พาไปหน่อยดิตรงไหนมีปลาพาไปหน่อยดิ พาไปหน่อยดิ นำไปดินำไปดิ ตรงนี้มีปลานำไปดิ <coughs> ขอบเนี้ยลองดู <coughs> นี่แข็งแรงเว้ยเดินใหญ่เลย <coughs> ขอบๆเนี่ยเดี๋ยวลองดู ไอตัวนั้นอ้วนสุด ไอตัวนั้นฟูสุดอ้วนสุด <coughs> เงียบกริบ เงียบกริบ โอเค หมายมันก็เปลี่ยนไปนะครับ เปลี่ยนไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ <coughs> ฝั่งนู้นว่า เปลี่ยนนะครับ เนี่ยครับพวกมุมน้ำอับอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวลองตีใส่ดูนะครับน้ำก็ตรงนี้ก็ไม่ค่อยแรงมากนะครับ เดินได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมลองตีใส่ดู เอ๊ะหางขาดเปล่าวะเนี่ย หางขาดไปหน่อยนึงครับ <coughs> คงไม่แรงไปกว่านี้แล้วมั้งน้ำ นะ โอ้น้ำแรงนะ ข้างบนนู้นก็สวยครับ ใช่ น้ำแรงน้ำแรง ขอบเนี่ย ครับ นี่ได้แล้ว เป็น <coughs> ตัวเล็กนะครับ เนี่ย ก็ ไซส์ไม่ค่อย กลางๆนะเนี่ยติดแค่ปลายปากเลย นะครับปลายปาก ถ่ายรูป ก็ มาแล้วครับแต้มแรกนะครับ นี่ครับ เป็นกระสูบครับไซส์ประมาณ ก็กลางๆครับไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับสำหรับที่นี่นะครับ ตกแบบ หนอนยางนะครับ โอเคตัวนี้เดี๋ยวผมจะปล่อยไปนะครับ โอเคครับ ก็ เดี๋ยวมาลองดูนะครับน่าจะมีหลายตัวอยู่นะครับเพราะว่ามันอยู่เป็นฝูง นะครับเดี๋ยวผมตีตรงนี้นะครับมันกัดตรงนี้พอดี ลองดูใหม่นะครับ อันนี้เป็นรีสอร์ทเขานะ เดินเลาะมา ก็ยังใช้ได้ผลนะครับสำหรับรอกยาง มาเล่นน้ำกันนะครับ มันร้อนนะครับ ก็มาเที่ยวกันได้นะครับขุนด่าน อู้กัดอีกแล้วครับกัดอีกแล้วครับ โอ้น่าจะมีตัวอีกนะครับ นี่ผมกำลังจะเดิน สวนน้ำกลับนะครับ กลับไปที่รถนะครับ ก็ ใช้เป็นเหยื่อปลั๊กนะครับ เหยื่อปลั๊กตัวเล็กนะครับ ลองตี ขวางดูนะครับ แล้วก็เคาะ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 นะครับ ให้กระแสน้ำมัน พาเหยื่อเราไปนะครับ ตีขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็ให้กระแสน้ำมันพัดเหยื่อนะ เราก็ กอแล้วก็เคาะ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 นั่นเองครับ เผื่อมันจะมีตัวอยู่รอบนอกนะครับ มันจะได้เข้ามากัดได้นะครับ ก็ตีหาไปเรื่อยๆนะครับ น้ำใสไหลเย็นโดนแล้ว น่าจะใช่ปลานะ น้ำใสไหลเย็น ถึงแล้วนะครับ น้ำก็ สวยอยู่นะ ตรงนู้นนะ ก็มาที่รถแล้วนะครับ เวลาตอนนี้ 11 โมงนะครับ ก็ไม่ได้ตัวเพิ่มนะครับ ก็หมายเมื่อกี้นะครับ ก็ หาตัวยากมากเลยนะครับ หายากนะครับ ปลานี่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ สำหรับ รอกตัวนี้นะครับ ที่เอามาเทสนี่ก็ ถือว่าโอเคนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ 500 บาทนะครับ เป็นรอกสปูลตื้นนะครับ ดูงานโดยรวมแล้วก็โอเคนะครับ แล้วก็เอามาใช้งานจริงก็โอเคครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ รูปร่างสวยงามนะครับ แล้วก็เนี่ยเห็นนะ ตรงโรเตอร์นี่เขา ทำมาสวยเลยทีเดียวนะครับ เกินราคา 500 บาทนะครับ 3 ลูกปืนนะครับ รอบ 6.1 นะครับ เบอร์ 800 สปูลตื้นนะครับ อันนี้ผมใช้คันเป็นคันคาดิฟนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ได้ไปแค่ตัวเดียวนะครับ เป็นปลากระสูบนะครับ ตัวเดียวนะครับ ก็ยังหาตัวเพิ่มไม่ได้นะครับ ก็เลย ไปหลายๆหมายแล้วนะครับ ตอนนี้คนก็เริ่มเยอะแล้วนะครับ อากาศร้อนนะครับ เขาก็มาเล่นน้ำกัน มีล่องแก่งมีอะไรด้วยนะครับ ก็คงจะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปผมจนมาถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ